สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันเหมือนเดิมกับผมปาล์มสามบาทห้าบาท ในช่วงของ Blues Today ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ แน่นอนฮะวันนี้ข่าวที่เป็นข่าวใหญ่แล้วก็ถือว่าพลิกโผมากๆก็คือนักเตะอย่างเรนาโตเวกานะครับ เดี๋ยวเรื่องราวจะเป็นอย่างไร รวมไปถึงข่าวอื่นๆจะมีอะไรบ้างก็ติดตามได้ทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับอย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาแดงมะนาวโซดาครับบ๊วยเลมอนโซดาแล้วก็ล่าสุดครับพิงค์เลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับก็อยากจะสดชื่นตลอดในการเดินทางก็แนะนำเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์เพจของสิงห์ World of Football ครับจะได้ติดตามกิจกรรมดีๆที่มีมาฝากกันโดยตลอดนะครับ ก็ข่าวที่น่าสนใจเรื่องวันที่ฟาบริซิโอ โรมาโน่รายงานครับบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยบรรลุข้อตกลงส่วนตัว ในสัญญาของริคาร์โด คาลาฟิออรี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยจะเป็นสัญญายาวจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเก้า อาร์เซนอลกับโบโลญญากำลังเจรจาค่าตัวกันอยู่ครับตามที่มีการเรียกไว้ราวๆห้าสิบล้านยูโร เอฟ ซี บาเซิลเนี่ยนะฮะ จะได้ค่าตัว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าตัวที่สูงกว่า สี่จุดห้า ล้านยูโรพวกเขารับรู้ว่ามีการเจรจาเกิดขึ้นแต่ยังไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ ขณะเดียวกันข่าวใหญ่เมื่อวานนี้ครับที่เป็น Here we go นะฮะมาแบบพลิกโผเลยนะครับก็มีรายงานว่าเชลซีจะบรรลุข้อตกลงในการเซ็นสัญญาคว้าตัวเรนาโตเวกาจาก เอฟ ซี บาเซิลครับ โดยมิดฟิลด์ดาวรุ่ง วัย ยี่สิบ ปีนะครับที่กำลังจะเข้าอายุ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเตรียมที่จะเดินทางออกจากแคมป์ฝึกซ้อมของบาเซิลเพื่อย้ายมาร่วมทีมเชลซี นะฮะโดยที่ค่าตัวอยู่ที่ สิบสี่ถึงสิบห้า ล้านยูโรและตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกันได้แล้วนะครับอันนี้เป็น Here we go เลยนะฮะในช่วงหัวค่ำเมื่อวานนี้ ขณะที่เลียมทูมี่แล้วก็ The Athletic ครับ The Athletic ก่อนนะฮะบอกว่าเชลซีเนี่ยพิจารณาเวก้าเป็นดีลที่คุ้มค่า แถมยังพิจารณาว่ามีร่างกายที่สูงกว่าคาลาฟิออรี่และประวัติอาการบาดเจ็บยังน้อยกว่าอีกด้วย ส่วนเลียมทูมี่บอกว่ามาเรสกาเนี่ย จะจับตาดูฟอร์มของเวก้าและตัดสินใจว่านักเตะพร้อมสำหรับการเล่นทีมชุดใหญ่หรือยังหรือต้องปล่อยยืมครับเพื่อพัฒนาการในตัวนักเตะนะครับก็เวก้านี่เล่นแบ็กซ้ายก็ได้มิดฟิลด์ก็ได้แล้วก็เซนเตอร์แบ็กก็ได้แต่ว่า จากที่มีโอกาสได้นั่งดูในคลิปเนี่ยเหมือนจะเป็นมิดฟิลด์ตัวออกบอลมากกว่าเป็น holding midfield อะไรแบบนั้นนะฮะสำหรับทางเวก้านะครับ ขณะเดียวกันครับสถิติที่น่าสนใจครับของมาร์คูคูเรยาครับในเกมที่ทางสเปนนะฮะ สเปนพบกับทาง เยอรมนีนะครับโอ้ต้องบอกว่ามันมากนะเมื่อวานนี้นะฮะก็ปรากฏว่าสเปนเนี่ยชนะเยอรมนีไป สองหนึ่ง ครับ สเปนนี่ มาได้ประตูจากมิเกลเมริโนในช่วงท้ายนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งกับฝรั่งเศสก็ชนะจุดโทษโปรตุเกสไป ห้าสาม เมื่อวานนี้นะครับก็ มาร์คูคูเรย่านะครับ ลงเล่นไปหนึ่งร้อยยี่สิบห้านาทีเลยนะครับจ่ายบอลแม่นยำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เคลียร์บอลสามครั้งบล็อกลูกยิงสองครั้งนะฮะตัดบอลสองครั้งเข้าสกัดหนึ่งครั้ง นะฮะดวลชนะสี่จากเจ็ดครั้งแล้วก็ฟาวล์สามครั้งนะครับ ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ก็มี Official ออกมาบอกว่าเชลซียืนยันครับเรื่องโปรแกรมที่จะอุ่นเครื่องกับอินเตอร์มิลานในวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมนี้ครับโดยจะเตะกันที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ นอกจากนี้ครับมีการขยับขยายเรื่องของ บรรดาสตาฟหรือว่าทีมงานในสโมสรนะครับ The Athletic เนี่ยรายงานว่าเชลซีได้แต่งตั้งเซยี่โอโลฟินจาน่าครับอดีตนักเตะทีมชาติไนจีเรีย มาเพื่อตามหานักเตะพรสวรรค์ในแอฟริกาซึ่งเป็นตำแหน่งที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนนักเตะเหล่านั้นคือเหมือนเป็น ตำแหน่งที่มองหานักเตะชั้นยอดอะไรแบบนี้นะครับโอโลฟินยาน่านี่เป็นอดีตนักเตะ วูฟแฮมตันแล้วก็เฮาซิตี้นะฮะก็คือไปพยายามไปกว้านหานักเตะในแอฟริกาดีๆก็เก็บมาไว้กับทีมอะไรแบบนี้นะฮะขณะที่เดวิดออนสตีนก็รายงานว่าเชลซีกำลังจะดึงตัวเกลนฟานเดอร์ครานนะครับจากแมนซิตี้นะครับเพื่อเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในระบบอะคาเดมี่ที่กำลังยกเครื่องใหม่นะครับ ขณะเดียวกันมีรายงานจากแกรมไบลี่ครับบอกว่าแอสตันวิลล่านิวคาสเซิลและเชลซีเนี่ย ร่วมวงกันแย่งตัวสไตรฮินยาพาฟโลวิชครับโดยมีเบนฟอร์ดที่กำลังเจรจากับประกันหลังที่มีค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ของเรดบูลซัลซ์บวกนะครับซึ่งอันนี้ก็ตีไว้ลือก่อนเลยนะฮะเพราะว่ามาจากทางแกรมไบลี่นะครับ ที่เหลือเนี่ยจากข่าวนะฮะเท่าที่ เข้าไปเช็คนะครับ ของเชลซีเนี่ยอาจจะยังดูแบบค่อนข้างจะเงียบๆนะครับอาจจะยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่จะมีกระแสเรื่องของเมื่อวานนี่แหละครับสำหรับเรนาโตเวกา นะฮะซึ่งถือว่าพลิกโผเลยนะครับในเคสของเรนาโตเวกานี่ไม่มีข่าว มาก่อนเลยนะครับถือว่าเงียบมากนะครับขณะเดียวกันก็มี รายงานใน สื่อของนาโปลีนะครับเป็นสื่อท้องถิ่นนะครับบอกว่าเชลซีพร้อมที่จะยอมรับข้อเสนอส่วนลด ค่าตัวของลูกาคูนะฮะที่ประมาณ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบ ล้านยูโรในการรวมโบนัสด้วยนะครับแต่ก็ให้ตีไว้เป็นลือก่อนนะครับดูแล้วอาจจะยังไม่มีอะไรที่เหลือเนี่ยนะครับก็อื่นๆในดีลเนี่ย นะฮะอ่ะมี เรื่องของโจนาธานเดวิดแต่ว่าเป็นเดลี่เมลนะฮะเดลี่เมลรายงานบอกว่าโจนาธานเดวิดเนี่ยมีค่าตัวประมาณยี่สิบล้านปอนด์ นะฮะซึ่ง นะฮะเขาบอกว่าข่าวเนี่ยตอนนี้ไม่มีอะไรคืบหน้าเลยครับตั้งแต่ที่มีรายงานว่าเชลซีสนใจโจนาธานเดวิดนะฮะเมื่อสักประมาณสองสัปดาห์ก่อนคือตั้งแต่มีข่าวว่าเชลซีสนใจเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรเลยครับเงียบมากนะฮะถือว่างงเลยครับไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้ว เอ่อดีลนี้จะเป็นยังไงต่อนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังถือว่าเงียบอยู่นะครับ ที่เหลือเนี่ยถ้า เอ่อจากข่าวอื่นๆนะครับเดี๋ยวผมสรุปให้นะครับเผื่อหลายคน อยากจะติดตามข่าวซื้อขายนะครับก็มี เอ่อ เรื่องที่น่าสนใจนะครับ อื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นมีรายงาน เอ่อเรื่องของโทมัสมุลเลอร์ที่ก็จะเป็นเกมการเล่นทีมชาติครั้งสุดท้ายของเขานะครับรวมถึงโทนี่โครสที่เลิกเล่นทีมชาตินะฮะหลังจากก่อนหน้านี้ออกมาประกาศแล้วว่าจบฟุตบอลยูโรนี้เลิกแน่นอนก็เรียบร้อยไป นะครับ อื่นๆก็เมื่อวานเรื่องแม็กซ์คิวแมน กับเวสต์แฮมนะก็จบเรียบร้อยนะฮะสี่สิบล้านปอนด์นะถือว่าแพงมากนะสำหรับนักเตะรายนี้แล้วก็มีสกอตต์ปาร์เกอร์ครับได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกุนซือของเบอร์ลี่โดยเซ็นสัญญากันสามปีนะครับ อ่ะก็ดูแล้วครบถ้วนนะครับไม่น่าจะมีอะไร ตกหล่นแล้วนะครับน่าจะครบถ้วนถ้าเกิดมีอะไรเพิ่มเติมก็ไปติดตามได้ใน Facebook Fanpage ของปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ